สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ครับผมก็ได้ทำการถอดนะครับในส่วนของท้ายรางมาทำความสะอาดนะครับ มาดูนะครับว่า ท้ายรางยังปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ได้ถอดท่อน้ำมันไหลกลับออกนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมานะครับ ขันนะครับ ว่าจะใช้กี่ปอนด์นะครับขัน ท้ายรางนะครับผมไม่ได้ใช้เทปพันเกลียวนะครับเพราะว่า ถ้าขัน แน่นพอดีแน่นนะครับมันยังไงก็ไม่รั่วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใช้เทปพันเกลียวนะครับผมทีนี้มาดูนะครับว่าผมจะใช้ไปที่กี่ปอนด์นะครับผม จะใช้ ประแจปอนด์ไปกี่นิวตันนะครับผมมาดูกันนะครับผม
อันนี้นะครับประแจปอนที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น ยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้อนี้ใช้ดีครับยี่ห้อนี้นะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับส่วน ค่านะครับที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือ ผมจะตั้งไว้ที่126นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะดูขีดนะครับเห็นเลข0ไหมครับเลข0จะตรงกับขีด126นิวตันเมตรนะครับผม นี่นะครับผมจะใช้ที่126นิวตันเมตรนะครับผม ทีนี้ก็จัดไปเลยนะครับผม ทีนี้ก็มารอฟังเสียงนะครับผม ถ้าจะมีเสียงแป้งแป้งแป้งแสดงว่าผ่านนะครับ อันนี้จะเป็นน็อตท้ายรางนะครับผม มาดูนะครับ126นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวเผลอพูดผิดอีก <laughs> นะครับ126นิวตันเมตรนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับผม ถ้ามีเสียงแบบนี้แสดงว่าเราขันไปที่126นิวตันเมตรแล้วนะครับผมจากนั้นก็พอนะครับผม แต่บางทีนะครับน็อตมันอาจจะแน่นกว่า126นิวตันเมตรนะครับผม แต่อันนี้ก็คือผมตั้งไว้ที่126นิวตันนะครับผม ส่วน พี่ๆคนไหนนะครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมเนี่ยประแจปอนเนี่ยอย่างนี้นะครับหามาใช้นะครับใช้ดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ยี่ห้อนี้นะครับใช้ดีมากนะครับ ขันน็อตตัวไหนนะครับไม่มีน้ำมันรั่วนะครับผม ขัน ในส่วนของ ขันในส่วนของเซ็นเซอร์แรงดันรางนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันรั่วนะครับผม อันนี้ก็มาขันนะครับในส่วนของ ท้ายรางนะครับผม ก็ไม่มีน้ำมันรั่วนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม อันนี้ก็โฆษณาให้นะครับผม โฆษณาให้เลยนะครับผมใช้ดีใช้ดีนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ